พอดีเลย โอเค
ดิ
ข้าวโพดทาเนย
อุ้ย หัวหมู หน้ากากหมูเพิ่นเอิ้น
หน้ากากหมู
ข้าเคียงข้าเคียง ซอยข้าเคียง
แซ่บ สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพ่อกะเทิน สวัสดียามเช้า
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้าวันอาทิตย์ หาแนวกินเมนูวันหยุด
เอ๊ะยังค่ะ บอกพี่น้องได้ไหม
จี่ข้าวโพด จี่มัน
ข้าวโพด
อบเนย
อบเนย
ทาเนย
อันนี้ดิ
มันม่วง มันเหลืองที่เราขุด
มันเทศ
ลองมา
ทั้งสีส้มและสีม่วงไหมแน่
ทำ มันเผา แล้วห่อฟอยล์มันสีแซ่บ ใส่เนยนำได้นี่ ทาเนยไว้ข้างใน จะเป็นจังได เดี๋ยวก็รู้ เริ่ม
อันนี้ จี่แบบทั้งเปลือก อันนี้
ดั้งเดิม แล้วดั้งเดิมก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเผาทั้งเปลือกเนาะ อันนี้เราห่อใส่เนยลองเบิ่ง
อันนี้มันเทศด้วยจ้ะ อ่ะย่างไปเรื่อยๆก่อนเช้าวันอาทิตย์มื้อนี้
เช้าวันอาทิตย์หาเมนูวันหยุด
บ่เคน บ่เคนไปสอยใบกล้วยสาวติ๊กแน่สาวติ๊กจะทำขนมไว้ไป ทำบุญตักบาตรพรุ่งนี้เช้า บุญเดือนเก้าห่อข้าวประดับดิน สาวติ๊กจะทำเมนูข้าวหัวงอกจ้ะแล้วก็เมนูเกี่ยวกับมันนี่แหละ ข้าวหัวงอกดอกดิน ข้าวหัวงอกก็ต้องอันดับแรกก็ต้องตัดใบตองเพื่อห่อข้าว เอาไปทำเมนูพอดีมื้อในวันอาทิตย์น้องอันดาหยุดให้น้องอันดาช่วยห่อแต่ว่าเรื่องห่อห่อตอนแรงๆพูดเลยจ้ะเพราะว่า ข้าวหัวงอกตื่นเช้ามาค่อยปรุงหั่นนะเฮาสิห่อข้าวต้มห่อข้าวไว้ก่อนเพื่อได้ว่าข้าวต้มหัวงอกนั่นแหละไป
มื้ออื่นมันจันทร์ได้เนาะ
มื้ออื่นวันจันทร์
วันจันทร์
วันทำบุญใหญ่ประเพณีบ้านเฮาเดือนเก้าหั่นนะวันพระใหญ่ไปทำบุญ
สุกเรียบร้อยแล้ว มีข้าวโพดกับมันเอาอย่างก่อนเอามันก่อน
เอามันก่อน
เอามันเนาะ
โอ้
โอ้
ของสั้น
มันขาดอันนี้
โอ้
โอ้ตัวนี้เป็นมันม่วง
อุ้ย
พอดีเลย ข้าวโพดทาเนย
แต่ว่ามันร้อนมากเลยมันไม่ได้กินอยู่กลางหิมะเด้ ต้องพักให้มันเย็นก่อน
เอ้ยเนี่ยฮะ ทั้งท่วน มีเมนูในยามหนาวปีนี้
อุ้ยน่ากินมากเลย
ยามหนาว ทำขายหัวละ10 บาทซื้อกับพี่น้องหัว10 บาทนี่
ซื้อย่างให้เลย
ย่างให้เรียบร้อย
เอ
หนาว
10 บาทนี่หัวสำนีได้อยู่ เนื้อ
อันนี้มันเหลืองก่อน เป็นไดชิมมึงเนาะ อบเนยทาเนย เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
หวานมันนะ
หวานมันเหมือนเดิม
แต่มันมีกลิ่นเนยหน่อยๆรอบๆ แซ่บ
ครับ
แซ่บมี
มันผง
ด้วย ข้าวโพดนี่สิเข้าอยู่เนาะ น้องบิบิบิเฉยก็ได้
บิ
ดีสีม่วง
เนื้อสีม่วงน่ากินมาก ชิมชิมชิม
สี
ชิมทุกสี นี่
ถ้าสิลงไปหลายๆรุ่นสลับไปเรื่อยๆจนฮอดพุ่นแหละยามหนาวพุ่นแหละเนาะ
สีม่วงมันๆบอกเคน
เห็นบ่เผาแบบนี้เนาะแซ่บกว่าเฮาไปนึ่งเนาะ
แม่น
แซ่บกว่า
แซ่บกว่าแซ่บกว่า
แซ่บกว่า
ถึงว่าพี่น้องบอกเผาเผา
เผามันจังแซ่บ
เอามาย่างไฟเอามามุกซะอันนี้เอิ้นว่ามุกเนาะ
มุกสีก็สวย เพราะว่าชุด2เขาจะไปประมาณกลางตุลา แล้วก็มาชุด3ก็นับไปอีก
ตอนที่ปลูกแล้ว
นับไปอีก
มันจะตกเดือนพฤศจิกาหน้าหนาวพอดี
เริ่มเข้าหนาวเกี่ยวข้าวแล้วประมาณ
แต่ต้องเฝ้าปลูกช่วงนี้ได้เพราะเบิดฝนแล้วมันสิ
มันจะค่อยๆติด
มันสิหัวบ่ใหญ่แบบนี้เพิ่นนี่มักน้ำมันเทศเนี่ย
ยังน้ำยังบ่มาดะ
เอาอีกเดือนนึงเดือน10เบิดแล้วก็คือเบิดเดือน11 12ก็คือหนาวแล้วบัดนี้
ในเตาก็ย่างหัวหมูไว้อยู่พี่น้อง
อาหารเช้า
อาหารเช้าไปรอน้องอันดาด้วย วันนี้น้องอันดาอยู่บ้าน ทำเมนูวันหยุด สู่ลูกกิน ไม่ได้ห่อ อันนี้ เผาทั้งเปลือก เดี๋ยวรอหัวหมูสุก
ผ่านไปสักพักทุกอย่างก็จะสุกแล้ว หรือสุกแล้ว
สุกแล้ว
สุกแล้วบ่ อุ้ย หัวหมู หน้ากากหมูเพิ่นเอิ้น
กากหมู
เอ้ย เอามุมนั้นเข้า เอานี้ไป พอดีแซ่บเลย น่ากินมากเลย หน้ากากหมู ลุยน้องอันดา
ชิมก่อน
ข้าวก็มีเด้อ เผื่อย่านฮ้อนท้อง ไป ผักแกล้มเฮา
แตง
แตง ตัดเลย
เรียกเอา
บรรยากาศ
ก่อนน้ำมัน
ข้างหลังเขียวขจี
แดดฮะแล้ว มองจากเมื่อเช้าหมอกฮะ
บรรยากาศดีดีมื้อเช้านี่หมอก แซ่บบ่
หมอกแดด
มีมื้อนี่แหละ นักเรียนเฮาได้หยุด วันอาทิตย์ บางเทื่อก็บ่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ อันนี้รู้สึกว่าในรอบหลายเดือนได้แม่นบ่ ได้หยุดวันอาทิตย์
มื้ออื่นก็ไปอุดร
นี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นแทบสิบ่ได้เจอกัน ลูกกับพ่อกับแม่ก็ได้ ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำ แต่งตัวไปโรงเรียน บางมื้อก็เลิก เกือบมืด ช่วงหนึ่งอะมืดเลยแหละ 2-3 ทุ่มเลย เสาร์อาทิตย์ก็ไป
ก็บ่ได้ไปหาพี่อิ๋วเลย มันมีเวลาหยุด ให้พี่อิ๋วมาหาบ่
หยุดเอาก็ได้ สั่งมันหยุดเอง
แซ่บอะ
ฮะ กินกับแตง
ข้าวโพดอบเนยก็กินได้เด้อ กินเป็นผักไปเลย บ่เห็นบอกเมืองนอกเพิ่นกิน เพิ่นตัดแว่นๆ มาคู่กับอิหยังบ่รู้ เพิ่นกินหั้นนะ
แซ่บ ไม่ค่อยมีมัน เอ้า มาซอยก่อน
เออ เอาตัวแซ่บมาดูอันนี้ รอหูผู้ได้ทางนี้ แม่หูหั่นซอยหูก็จะเข้าไปร่วมวง กินบ่เบิดดอก เลยก่อนเลย
ฮ้อนแต่ว่า
กินมันเบิดไปสองหัวแล้วแม่อันดาเอ้ย
บ่
เออ
ไปกินตอนไหน
ตอนยกออกจากเตาฮ้อนๆเลยแล้ว
ฮ้อน
มื้อนี้วันที่31เด้เนาะ31สิงหาฮะ
วันที่1แล้วมื้อนี้
เอ้า วันที่1แล้วเออแม่นแม่นวันที่ 2มือเลขออกมือนี่
เลขออกมา
ผู้ใดเสี่ยงโชคก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อจ้า ครอบครัวบ่าวเคนสาวติ๊กฮะ บ่ได้เคยบ่ค่อยซื้อหวยพี่น้อง บ่ซื้อเลยเลยเนาะ เคยซื้อนานหลายๆปีแล้วโอ้กล้องก็ได้
ผ่านบ่ได้
คิดแต่ซื่อๆแต่กะ
เออ
บ่ซื้อคือเก่า
คิดไว้ว่างวดนี้ประมาณนี้อ่ะ กล้องก็บ่โฟกัสแต่ผลสุดท้ายก็ขนาดคิดเล่นๆก็ยังบ่ใกล้เลย จะไปซื้ออีหลีก็คือสิแบบ จะได้เงิน
เกือบก็เนาะเพิ่นก็สิว่าแหละเนาะ
ได้แค่เกือบ
เกือบถือ
สุกไหมตรงนั้นบ่สุกก็ไปย่างอีก สุกกันเนาะ ข้าเคียงข้าเคียง ซอยข้าเคียง
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อพยากนำมาเด้อ
อืม
แจ่วส้มๆ
นี่หมักแตงบ่เลี่ยนเนาะ
ใช่ปะ ไปตบท้ายด้วยของหวานก็คือ มันเผาแตงเอ้ยข้าวโพดย่างไปซะเลย แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยวค่อยห่อข้าวต้ม ทำไว้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกเตรียมไว้เบิดแหละ ใบตองกะตัดแต่งไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าตากแดดประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะแดดมันแห้งมือนี่ ตากแป๊บเดียวใบตองก็เหี่ยว ทำข้าวต้ม หัวงอก กล้วยใส่มีกล้วยก็มีถั่วดำ เอ็ดสองสีพร้อมเอ็ดขาวขาวแล้วก็เอ็ดขาวดอกดิน แต่งให้เป็นสีสันมันจะได้ดูน่ากิน ให้น้องอันดาช่วยห่อ เอาบอกเคสลาพี่น้องเสร็จแล้วเฮากับบ่มีอย่างหลายเศร้านี่พาพี่น้องมา กินย่าง หัวหน้ากากหมูกับย่าง
เมนูวันหยุด <coughs> เมนูวันหยุด
เมนูวันหยุด
กับบรรยากาศตอนเช้า หมอกลงสวยๆเนาะ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า